สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ส่องพัฒนาการความสวยพิงกี้ จากอดีตถึงปัจจุบัน สวยไม่พึ่งมีดหมอ ส่องพัฒนาการความสวยพิ้งกี้ สาวิกา เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่สังคมต่างออกมาพูดถึงกันสนั่นโซเชียล หลังจากที่ศาลอาญาไม่ให้ประกันตัว นางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกาชัยเดชกับแม่ หลอกร่วมลงทุนแชร์ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี เสียหายกว่า สองพัน ล้าน ต่อมาจำเลยยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราว ศาลพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหา และพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่า ข้อหามีอัตราโทษสูง ค่าเสียหายตามฟ้องมีจำนวนมาก กรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า หากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว จำเลยที่สอง นางสาวสาวิกาชัยเดช และนางสริญญาชัยเดช จำเลยที่สาม มารดา น่าจะหลบหนี จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว ที่ผ่านมาพิงกี้ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ จากการชักชวนของแมวมอง ขณะที่เธอเดินเล่นกับครอบครัว ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง โดยเริ่มจากการถ่ายโฆษณา มีผลงานแรกคือ โซนี่ไตรนิตอน และมีผลงานอีกหลายโฆษณา เริ่มงานละครทางช่องสามเรื่อง ไฟในดวงตา รับบทเป็นลูกของจันจิราจูแจ้ง หลังจากนั้นมาเล่นละครกับทางช่องเจ็ด เรื่องแรกคือ วันนี้ที่รอคอย ส่วนละครที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักคือ ดาวพระศุกร์ รับบทเป็นดาวพระศุกร์ตอนเด็ก ต่อมามีผลงานเพลงในปีพศสองห้าสี่สาม สังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy ออกอัลบั้ม เพลงแนวป๊อปวง บัคบันจี้ กับเพื่อนอีกสามคนคือ วนัสนันท์ ธรรมบุรณวงศ์ ทัชชาพุ่มอ่อน และเจนนิเฟอร์ ชวโนวานิช พศสองห้าสี่สี่ พิงกี้กลับมาเล่นละครเรื่องปิ่นไพร จากนั้นมีผลงานเรื่องกษัตยา รับบทมณีอิน มเหสีของพระเอกาทศรส และยังมีละครน้องเหมียวเขี้ยวเพชร ช่วงปีพศสองห้าห้าสาม เธอยังมีผลงานในวงการภาพยนตร์บอลิวูดระยะหนึ่งคือเรื่อง มาแกนเดน จนในปีพศสองห้าห้าห้า เธอได้กลับมาแสดงละครอีกครั้ง รับบทนางเอกในละครเรื่องทองประกายแสด และพลิกบทบาทเป็นนางร้ายครั้งแรกในละครเรื่องมารยาริษยา และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าหก เธอได้เดินทางไปร่วมงานกับภาพยนตร์บอลิวูดของอินเดียเรื่อง อีโมกุรัม อีการาวาชุ ด้วย ที่ผ่านมาพิงกี้ยังแต่งงานและใช้ชีวิตกับอิฐชวลิตธำรง นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ย่านพัทยา เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าห้าเจ็ด ตามธรรมเนียมศาสนาอิสลาม จนกระทั่งภายหลังทั้งสอง ได้หย่ากันช่วงต้นเดือนตุลาคม พศสองห้าหกศูนย์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ